โอ้โอ้โอ้ อีกอย่างป้าเอ้ยเราน่ะอยู่ใกล้ มีหยังแหละเฮา คันเจ้าโทรบ่ได้ล่ะเจ้า
เคยได้เงินเคยได้คำมา หาคำ มันจะกี่โอ้อยู่บ่แล้วขึ้นมา เมื่อวานนี่จักเขาจอจักโมงคือว่าเขาแล้ว1 โมงเหรอ
เฮามาพี่นั่น เฮาบ่ฮู้เฮามาน่ะเห็นเพิ่นเจาะแหละเมื่อวาน กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็ป้าจ้ะ มาบัดนี้เพิ่นจนผู้ ตึมตึมตึมเลยพี่น้องเอ้ยมีน้ำมีในอยู่บ่เนาะพอนี่ ก่อนอื่นก็ ก่อนสิเข้าไปก็เฮาก็ได้ซื้อแนวกินแนวอยู่นั่นแหละมากับลูกชายมื้อนี้ผู้ลูกชาย โดยเนาะเพิ่นเดี๋ยวสิกลับกล้องซะก่อน ป้านางก็ได้อะ สบายดีเด้อป้าเด้อ
โดยสบายดี
โดยเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
โดย ทางมาฮอดพุ่นละ
เจ้าออกมาแต่เช้าเพิ่นบ่
โดย
เฮาว่าบอกน้องทงเฮาบ่มีนะเจ้า น้องทงบ่โทรบอก
โดย
เฮาน้องทงบอกป้านางออกมาแน่เจ้าออกมาเพิ่น
ก็
เจาะแล้ว
บ่ทันได้เจาะก็เลยมาบอก
เฮาว่ารอเจ้า รออันป้าเพิ่นออกมาก่อนเด้อว่าเพิ่นมักหม่องใดอะ
โดย
เพิ่นว่ามีน้ำอยู่บ่อยู่หั่นน่ะ
ก็เพิ่นก็ว่า จอบ ก็สิมีอยู่ละมั้งเพิ่นก็ได้
ถ้าบ่มีแล้วเพิ่นย้ายให้ใหม่วันนี้บ่
แม่น
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่เด้อป้าอันแนวกินเจ้ามาอยู่บ่ถ้วยบวง
เอามาอยู่
นี่อ่ะ พี่แหละนี่
เลยฮ้อนก็เลยเข้าห่ม
ล่ะมาจับกล้องเลยลูกเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งมาเลย ฮ้อนกับข้าวโหมแล้วเนาะคน ลาบซีนได้ป้า สี่สุด
โดย ขอบใจ
อันนี้น้ำซุปมันหลายอยู่ก็เลยเอาซองทง น้ำต้มถ้วยบวงก็มาอยู่ติ
โดย
ไปห้อยไว้เพิ่นฮอดเวลาเพิ่นกินข้าวเที่ยงจากนั้นนี่ปิ้งไก่เองนี่
โดย
เพิ่นให้สับเรียบร้อย
หอยไว้สูงและยันหมา
พี่แล้วห้อยส้นไม้พี่แหละ เจ้าก็อยู่นี่แล้วไปอัน
เกษาเขาห่มอยู่ฮะ
ซื้อแนวกินซื้อลาบนี่ก็เบิด120,000ซื้อปิ้งไก่ก็120,000มื้อนี้
ของมันแพง
ระวังดิ
พอเพียง
โอ้ <laughs> ทางแม่บุญทวีว่าซื้อแนวกินเนี่ยเด้อซื้อลาบซื้อปิ้งไก่ว่าซั่นระวังได้มันอันนั้นได้นี่ปิ้งไก่นี่ตัวนี้สับเรียบร้อยนี่
บ่ตกดอก
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพุ่นก่อนเด้
โดย
อย่างมาเบิ่งพี่ก่อน พี่น้องเอ้ย มาอยู่กับเต้าเพิ่นท่า โอ้ โอ้เพิ่นขุดละคู่อะไรนี่ ได้สบายดีเด้อ โดยมาแต่เช้าพุ่นบ่
เอาพูด
โอ้ มีน้ำอยู่บ่นี่
มีแล้วมีแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
จักแม่นล่ะ
ถึงอะไรข่าวไป
โอ้ผู้สังสาวซาสบายดี <laughs> มาแต่เช้าอยู่ติ เสียลงจักแม่นนี่
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่จักทางนะเพิ่นโผกไปทางเฮือนคอยพุ่น
แม่นบ่ ค่อย
เอาตามซอยที่หนึ่งหรือซอยที่สองซอยที่สอง
ถามเพิ่นว่าเป็นทางใดบ่ทางน้ำบ่คุยนี่
โอ้ ไปถามเจ้าบ่
แม่นบ่ละพานำหน้าพาทางพามาเพิ่นอยากเพิ่นบ่จัก
โอ้ โอ้ดีแล้ว
มาคุณละหัวซอยปานางมื้อนี้นะ
เอ อขุดซอยกัน
แม่น
ป้าผู้ทางคุณแล้วล่ะบ่ทางคุณ
ขอโตไปเรียกธุระ
โดยตามสบาย โอ้เฮ็ดให้มันโยมแบบจวกจวกเด้อ เบิ่งย่างเอาเบิ่งพี่กัน เป็นยังไงนะ โอ้ทางลุงแก้ว สบายดี ไอ้มันจัดการเองช่วงนี้ แบบว่าจังใดเอาเองแล้วเด้อว่ะ โมโหว่ะ <laughs> เออขาประจำดิ หิวข้าวแล้วบ่
หิวหน่อยหนึ่ง
สิกินก่อนบ่หรือว่าให้แล้ววะนี่เนาะโอ้ต้องถามเพิ่น สิกินข้าวก่อนบ่หรือสิให้แล้วก่อนบ่
แล้วก่อนแล้วก่อน
สิแล้วแหละ
แล้วเลิกกันเดียว้
โอ เบิ่งดูเธอนี่ของแท้อยู่บ่
แท้ของแท้
ของแท้ได้มันจังบ่ฮัก
ตาเสือกับ 8.5 ผมบักนะ
โอ้จังสั้นแหละมันจังมักคนจังนิยม <laughs> เออไฟมันนี่แหละสำคัญเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไฟบ่ดีก็โยมยากอีก ผู้ทางพุ่นเพิ่นแล้วแหละออกแห้งว่าน้ำทางนั้นเนาะ อาจจะได้ก็แล้วเด้นี่ โทษเพิ่น สอนปลาบ่ อันนี้ป้าทางป้าเพิ่นเลือกเอง นี่แหละ
เคยได้เงินเคยได้คำมา หาคำ ก็สิฮู้อยู่บ่แล้วขึ้นมา เมื่อวานนี่จักเขาจอจากโมงคือว่าเขาแล้ว1 โมงว่า
เฮามาพี่นั่น เฮาบ่ฮู้เฮามาน่ะเห็นเพิ่นเจาะแหละเมื่อวานเฮามาบ่ายโมง2 โมงนี่แหละ
โอ้ย2 โมงเขาแล้วแล้ว
2 โมงแลงนะ ถ้าเฮามากับเพิ่นว่าเพิ่นสิแล้วแหละว่าซั่น
แสดงว่ามาตอนโมง1 โมง
เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่น มาตอนใดแต่ว่ามาน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เพราะว่ามันโทรหาข่อยตลอดเพราะว่า โอ้โหว่า สองบ่อจ้ะมีบ่อสะบุญอันหนึ่งว่ะโอ้สะบุญทิมคนบ้านเดียวกันโอ้
<laughs> ให้ทางอันเบาโก้เพิ่นจัดการเองแล้วแต่เจ้าเด้อว่ะ เพราะว่าเฮาบ่จักสีนั่นเวียกหลายเลยให้เจ้าติดต่อเองโลด
มามื้อเช้า
เออ
มาแต่พุ่นสร้างเกี่ยว
เลย ผู้เดียวแล้ว
โอ้โหรถ เจาะอยู่ลักหกก็พอดี เหลือสองก้านเขาโทรมาว่าพอเฒ่าเฮ็ดแล้ว
เออ
แล้วไปเลย
แล้วไปเลย มาลูกละ โอ้โหคนเหรอ โอ้โหคักแท้ละเฮ็ด
มา
ไหน
โอ้ ที่ดินเรืองเนาะ
นี่แห่ทั้ง
เบิกขึ้นไปพี่ก่อน แล้วเจ้าของแล้วมักหม่องนี่บ่ โอ
แม่น้โอนมักนี่ว่ามัน้ใกล้ประตูทางออกคือมีหัวมาจากดีเลยมักเลย
โอ โอ้เราเลือกเรามักวันนี้ เพิ่นกำลังสีนั่นอยู่บัดนี้ คือเพิ่นกำลังต่อท่อต่อหยังอยู่ เพิ่นกำลังใส่ท่อ จักหน่อยก็แล้ว เบิ่งสิย่างมาพี่ว่าใส่เสาเฮือนเพิ่น อันนี้บ่ โอ้เพิ่นขุดลักทั่วไว้คือ โอ้ทางป้าบนก็ได้ย่างมากัน สบายดีเด้อทางนี้ เด้อเฮ็ดหยังป้านั่น สบายดีตำบักหุ่งบ่ โอ้ เรียบร้อยแล้วที่น้ำ แห้งบ่ ซอยบักหุ่งตำ
ให้ปะนางแล้วตาม
ให้ป้านางว่า
เลยให้ปะนางตำ
เวลากินน้ำกันเลยผู้
แม่เอาเขาเอาข้าวแล้วก็เอาไปตั้งแก้วเห็ดแก้วก็ได้
โอ้
นะเขาใส่
เฮาซื้อแนวกินมาหลายอยู่กินน้ำกัน ซื้อลาบซีนแน่
ฟาง เขาที่ตั้งนะ ยืมเอาเงินนั่นมันหลานแล้วนะ
เออ ถ้วยบวงเพิ่นเอามา
เอาขึ้นรถไถมาแต่ว่ายอด
มันยังลืมครก
โคกน้ำแก้ว
อ้าว <laughs>
เอาขึ้นแล้วไปเอาลงไปตั้มแจวไปเลยแล้วก็ลืมเอาขึ้นไทยอีก
ก็เลยลืมครกวันนี้ก็เอาเท่านั้นแล้ว
ไปยืมเอานั่นหลาน
เออยืมเพื่อนยังหล่าก็ได้ ลืมครกติ
น้ำบ่มีน้ำ ฮะ
มีครบเครื่องเบิดแล้วบ่หมักหนอกหมักนาวก็มีบ่ล่ะติ โอ้
แล้วเขายามเขาว่ามันบ่มีน้ำมีน้ำบ่หลาย น้ำบ่แห้งแล้วมันสิขาดเขาอ่ะ
แล้วว่าคันบ่มีน้ำนี่เรารับประกันเราเจาะให้ใหม่
แน่
ฮอดเดือนห้าถ้าน้ำบ่กุ้ม ไม่เจาะให้ใหม่แล้วอ่ะ
เขาแรงเขาก็ย่าน้ำบ่คุ้มพวกนั้นเขายามแต่น้ำมันบ่หลาย แต่ทางลุ่มมันน้ำมัน15 เมตร
อันนี้เพิ่นเจาะ30 เมตรพุ่นเด้
31ขนาดนั้น แต่มีน้ำแล้วมันบ่แห้งแล้วย่านมันขาดเขาอ่ะ
ก็ฟังเบิ่งนี่แหละแล้วว่า เดี๋ยวมาพี่ก่อนแป๊บนึง
เขาอีก
ป้าว่า เดี๋ยวพี่ก่อน จ้ะเดี๋ยว อันนี้ว่าเสาเฮือนน่ะ เสาเฮือนบ่นี่
แล้วเพื่อนป้า
อันนี้ ได้ใช้มีเท่านี้เลย
แม่มีเท่านี้แล้วของเพิ่น้
โอ สามเสา
แต่ของป้าบ่ทันได้มีนี่ของป้าบน
ตัวนี้เสา บ่ทันได้มาอีกบ่
โดย
เออเพิ่นเอามาส่งวานนี่บ่
เพิ่นเอามาหลายมื้อเลยเด้
อันนี้
แม่น เพิ่นใส่รถไถเพิ่นเอามา
เจ้ามักบ่นี่ติ
โดย
พี่สิเพิ่นกำลังต่อพี่ เบิ่งสิถามมันเจ้าของเพิ่นนี่ เนี่ย คันน้ำมันบ่กุ้มก็เพิ่นสิมาเจาะให้ใหม่ละวะ
มาเจาะไม้มาเจาะไม้
โดยเจ้านี่บ่ต้องห่วงบ่มีน้ำแล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นว่าเพิ่นรับประกันปีหนึงว่าซั่นเนาะ
ประกันรับประกัน
โดยมันหักมันเพแล้วบอกแล้วมาแปลงให้มันอยู่ใกล้
ไอ้ไปนำโลดใกล้ๆนี่มาจวนคราวเดียว
เฮือนเรานี่อยู่บ้านธาตุนี่ ใกล้ๆเพราะว่าถ้าว่ามันปล่อยมันปีนมันเหี่ยนมันสูบบ่ขึ้นสิเนาะให้เพิ่นมาแปลงให้ สบาย คันน้ำบ่กุ้มแบบมันโยมจะเล็ดจะเล็ดสิก็บอกเพิ่นแล้วเนาะมันต้องเอาเต็มท่ออ้วกอ้วกเอ้ยน้ำ เพิ่นรับประกันให้เพิ่นเจาะให้ใหม่เพิ่นว่าถ้าว่ามันมีปัญหาเพิ่นว่า
ได้
โดย
ต้องห่วง
ว่าอยาก ถ้าว่าอยากใช้ใดใช้ได้ไผได้พื้นได้ไผอยากใช้ใดก็มีใดขายมีใดบริการ
บอกเพิ่นอีก โดยบริการอีก
<laughs>
แปลงให้มันเพก็ได้ คือนี่แหละมันบ่ออกบ่หยังบอกเพิ่นมาแปลงให้เฮ็ดใหม่เนาะ เฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้ คันน้ำบ่กุ้มเพิ่นเจาะให้ใหม่แบบว่ามันบ่แห้งแบบสิแบบเฮ็ดจั่งใดน้ำมันเบิดนั่นแหละเนาะ
แม่น
มันบ่มีน้ำบอกเพิ่นบ่แม่นว่าบ่มีน้ำก็สิคุมสูบบ่ได้ได ก็ต้องว่าน้ำมันคือบ่ขึ้นแล้ว
<laughs>
เฮาบอกเพิ่น
แสดงว่ามันสูบบ่ขึ้นก็ว่าแสดงว่าน้ำมันหมดน้ำบ่
มันก็มีหลายกรณีบางเทื่อก็ น้ำมันบกมันยังท่อผู้ที่มันสั้นครับมาต่อใหม่
เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่ หากเจ้าคิดว่ามันหลายอยู่บ่
หลายน้ำมีแต่เจาะวัดเท่านี้
เอาบัดพวกนั้นมายามคือว่ามันน้ำบ่หลายว่าซั่น
โอ้ย
เออ
<laughs> ข้อยก็ตกใจอยู่ได้ว่า
มัน บ่คือกันมันคนละสูตร <laughs>
เพิ่นชี้ให้มื้อเช้านี่ข้อยก็ข้อยชี้ผิดบ่น้อหรือสิหยังยังคิดอยู่เด้
เออคนละสูตรล่ะบ่ เออเพิ่นว่าอันซุมมาก่อนเพิ่นน่ะน้ำบ่หลายเพิ่นว่า
โดยเพิ่นก็เลยได้มาเอาทางหลัง
หลายหลาย
เออหาเราว่าล่ะ
เฮาเจาะเบิดแถวนี้น่ะ
โอ้เจ้าเบิดบ่เจาะแถวนี้
แม่นเด้ แม่นเฮาเบิดเจาะเท่านี้
หานแม่นเราเบิดเจาะแถวนี้
เฮาบ่ได้เจาะแต่แบบว่า
เออที่
เฮือนเรือซี่แหละเฮาบ่ได้เจาะ
เออแต่ว่าแถวนี้แม่นเจ้าเบิดเลย
แม่นเฮาเบิดเลย
โอ้เพราะว่าเรา
นับแต่หลังนี้ขึ้นไปออกไปเบื้องนั้นเฮาเบิด
พี่ แม่นเบิดเลยพี่เราว่า
นับแต่เฮือนเจ้าของดินเฮาเป็นคนเจาะ
เออเฮือนบ่โซนบ่
<laughs> แม่น
เฮือนบ่โซเจ้าของดินก็เราเจาะ
ก็ไอ้โซแล้วก็มีแต่ไทยนำเฮาเราเจาะเดินเราอยู่พุ่นแล้วก็โทรเอาเฮาไปเฮ็ด้
โอ โอ้โอ้โอ้ อีกอย่างป้าเอ้ยเรานั่นอยู่ใกล้ มีหยังแหละเฮา คันเจ้าโทรบ่ได้แล้วเจ้าก็บอกเฮาเดี๋ยวเฮาสิ
แม่นบ่โทรบ่ได้ก็ไปหาอยู่เฮือนใกล้ๆเด้ไปหาได้
แม่นเฮือนเรานั่น ออกจากบ้านธาตุ
คันเจ้ามาเจ้าเข้าบ้านป่าออกบ้านเมืองหลัก12คือเก่าใกล้ๆ
ใกล้ๆเฮือนเราน่ะ
โอ้ถามข่อยแฮ่งคนบ่ได้ไปไส
ผ่านเฮือนเฮาคือเก่า
<laughs> มันให้เข้าแต่ป่า
เข้าไปบ้านธาตุใช่เฮือนบ่โก้สิเขาก็ฮู้แล้วเนาะ
โอ้ยฮู้เบิดที่
เขาฮู้เบิดทีบ
หลัก 12มันธาตุฮู้เบิด
<laughs> โดยสิแล้วแบบว่าน้ำบ่ออกบ่กุ้มเราเฮ็ดให้ใหม่แล้วว่ะเนาะ
โดย
ฮอดน้ำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮอดแล้ว
โอ้ฮอดแล้ว
11เมตร12เมตรฮอดน้ำ
โอ้แต่เพิ่นสิเอาลงให้
แม่น
30 31
โดย
เพิ่นสิเอาลงให้ซ้ำกันกับของป้าบนนั่นแหละ ไปบ่ต้องห่วงมีน้ำบ่มีเพิ่นเจาะให้ใหม่เพิ่นว่า บ่ต้องห่วงเด้อ
โดย
เบิ่งๆไปนั่งห่มผู้สิถามนี่
<laughs> ว่าไป
<laughs> ไปให้ทางอันเพิ่นเฮ็ดให้ก่อนจักหน่อยจักมาเบิ่งใหม่ ไปนั่งคุยกันก่อนบัดนี้ โอ้เจ้าไผขุดลักหัวอันนี้
นี่พากันขุดนั่นแหละเขาไฟฟ้าแน่หยังแน่ซอยกันเห็นเขา
เอ อ ไผพระราชขี้ตมเด้ โอ้จักหน่อยจังมาเบิ่งเพิ่นไปนั่งอยู่ห่มอยู่เงากัน ไปทางน้องราตรีสบายดีเด้อ โดยสบายดีฮะ อันนี้พอดู
โดย
สิถามนี่ เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่
ไม่ ฮะ
นอนหลับบ่
กะหลับอยู่
หลับบ่บ่ได้ย่างเลาะตามเตาถ่านบ่
กะ บ่หลับก็ตื่นหั่นละ
ดีแล้วนอนหลับเฮาย้านเจ้านอนบ่หลับอยู่
โดย ก็คิดอยู่หั่นแหละสะบุญ
บ่ต้องคิดบัดนี้มันหยังก็ได้แหละสิคิดหยัง
คือว่าคิดแต่บ่แม่นคิดหยังดีใจอะ
คิดดีใจ
เบาลี่มันกำลังข้อยก็คิดเนาะเพิ่นก็ ว่าออกแต่ใจป้าเนาะ เอ้าเพิ่นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแล้ววันนี้ ถ่านก็บ่ได้จูดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ด เฮาก็สิเที่ยวออกมาพี่เงินคำก็สิบ่มีข้าวกินก็สิหมดเลยข้อยคิดไปสิผู้เดียวหาเฮ็ดอยู่มือนี่เฮ็ดใจหาคิดน่ะนะ
โอ้ คิด ว่าสิออกมาพี่ทางก็บ่ได้เฮ็ดเงินซื้อข้าวก็บ่มี
โดย โดย วันนี้ บ่รีว่าซื้อข้าวมาเมื่อวานนี่
เออ
แบบมันซื้อเลยมันก็
กับข้าวกำลังสิเบิด
บอกบ่ถูกวันนี้ก็เลยว่าโอ๊ยตายวะ
กับข้าวกำลังสิเบิดบัดมาเลยข้าวก็ได้
โดย โดย
ก็เลยสั่นขึ้นอีก
สั่นขึ้นอีก้
โอ ยเนาะ
จนว่าเว้าบ่ได้ฮะ ข้อยก็เลยปล่อยเลยแหละเมื่อวานนี้สะอื้นอีหลี
จะอื้อจะอื้นอีก
โดย
เอาที่สบายใจแล้วเนาะ
ข้อยก็ว่าข้อยว่าสิแหละโอ้ข้อยก็กดดันอยู่เนาะมันนี่ก็คำว่าดีใจหั่นแหละ
เงินก็บ่มีข้าวก็เบิดเฮ็ดจั่งใดเด
มันนี่ โดย
บัดนี้ติ
แต่ว่ามือหยังเฮาก็เฮ็ดอยู่เวียกแต่ว่าใจเฮามันคิดเนาะ
เราก็คิด
แบบว่าเฮาบ่ได้เก็บความทุกข์ออกแต่ใจอยู่หั่นนะ มันนี่ว่ารีว่าซื้อมาอีกสอบหนึ่งโอ้ข้อยดีใจแหม
ปลดปล่อยออกไปนำ โล่งไปเลยบัดนี้
โล่ง
เออ
คือ
ไอ้สอบหนึ่งนี่กินสองคนกับลูกนี่ได้บ่เดือนหนึ่งป้า
ก็ได้อยู่ลางเทื่อก็ลูกหลานก็
อ๋อ
นั่นกับ เทิงน้องนำเนาะลางเทื่อก็
อ๋อ
ลางเทื่อน้องก็กินนำ
อ๋อๆๆบัดเขาบ่มีเพิ่นกินนำ
โดย ก็เฮาก็เป็นเอื้อยก็จักสิว่าได้อย่าบอกว่าอย่ามากินเด้อจังซั่นซี้เฮาก็บ่กล้าเนาะ
อืม อืม
บ่กล้าเว้าเด้ อันนั้นก็น้องก็คิดนะ
น้องคิงๆเจ้านี่บ่
น้องคิงๆสาวแตงนะ
เออ
นั่นล่ะ
บัดนี้เจ้าก็สิได้มาอยู่พี่แล้วบัดนี้
โดย
นั่นแหล้วบัดนี้ อยู่พี่สำบายเด้ป้าเอ้ย
โดย
เจ้าอยากปลูกผักปลูกมีหยังก็ได้
นั่นแหละน้ำก็มีหยังก็มีแล้ว
เจ้าก็เปลี่ยนซะเผาถ่านเผาถ่านมันก็เข้าปอดหลายปีเลย บัดนี้ก็มีแต่ปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้ขายคืออั่นแม่อั่น
ก็จังว่าละ
น้องโมเด้
โดย
เขาซื้อเป็นกิโลเดะดอกดาวเรือง
นั่นแหละคะแนนมีน้ำมีในจั่งซี้เฮาก็สิค่อยเฮ็ดไปดอก
เฮ็ดไปเจ้าดุอยู่ดอกแต่ถ่านเจ้ายังเฮ็ดได้
โดย เฮ็ดไปหั้นแหละเนาะเฮาบ่มีทางสิไปเลย
ลูกชายบ่ได้มาบ่
บ่ได้มามื้อนี้ผู้ใดก็มาหมดเลยอยู่ในนั้น
อืม
2-3เถียงก็เลยให้อยู่เผาเทิงจูดถ่านนำโดย
เลยมาให้พี่ มื้อใดเพิ่นสิเฮ็ดเรือนบัดนี้ย่อเรือนนี่จักอยู่บ่
ยังบ่ฮู้เดะ
ยังบ่รู้อ๋อแล้วแต่บ่าวลีเพิ่นเนาะ
โดย โดย
<laughs> บ่าวลีละหามื้อหายาม
บ่รีมาบ่ได้แล้วหัวใจหายบัดนั้นก็ยังว่าอยู่
อ้าว <laughs>
หายวันนั้นว่าแม่นหายแน่สิแหละ
หัวใจตกบ่
แม่น
แบบมันสิได้พ้อข่าวดีที่มาแล้วหัวใจตกคะ
โดย จั่งซั้นแหละคือมื้อวานนี่ป้าก็ว่า
บ่
แต่บิดป้าก็
อืม
ยิ้มนำหมู่หั้นแหละเนาะบัดนี้ค่ะก็ บัดนี้ว่า อันข้อยซื้อข้าวมาให้ป้าเด้ ป้าคือว่า บอกบ่ถึงอะ
หัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วแต่มือบ่ได้เย็นบ่เมื่อวานนี่
เออ ข้อยขอไห้ก่อนข้อยว่าสิแล้วนั่งไห้อีหลีหั้นแหล้ว
นั่งไห้เลยเมื่อวานนี่ <laughs>
บ่ลีก็จนว่าบอกบ่ถึงเนาะให้พรแม่เพิ่นก็
เออ
ตำหน้าตำหลังอยู่ คำว่าดีใจสะบุญ
จั่งซี้แหละคนเราทำความดีมันก็ได้แนวดีตอบแทนป้าเอ้ย
โดย โดย
คือมื้อนี้แหล้วน่ะสั่งให้ซื้อแนวเพิ่นให้ซื้อแนวกินซื้อซี้ลาบสี่ถุงเด้อ
โดย <chuckles>
ซื้อต้มแหน่ซื้อปิ้งไก่แหน่ว่าซั้น
โดย
ไปให้ทางช่างกินว่าซั้น
<chuckles>
ผู้เจาะน้ำแล้วกินนำกันว่าซั้นเนาะ
โดย
มีแต่เราอั่น เราเข้ามาเราโลดลืมซื้ออั่นน้ำอันหวานเข้ามาฟ้าวโพดย้านบ่ทันเข้าง่ายเพิ่น
<chuckles>
ฟ้าวหลาย ก็เลยอั่น ฟ้าวมาโอ๊ยย้านเพิ่นหิวข้าวเดะว่าไปก่อนว่าซั้นก็เลยเร่งเลย
โดย
แบบบ่ได้จอดเลย
<chuckles> มื้อเช้านี่น้องธงโทรไป อันป้านางมานะแม่ว่าสร้างเจ้าน้ำมาเด้ป้าทันได้มีรถอยู่ว่ะ
อืม
บัดนี้ก็หลานสาวมาพอดีโทรหาหลานสาวอยู่เมืองก็หลานสาวมาก็เลยนั่น
เอาแล้วเราโทรไปหาเราว่ามาฮอดแล้วเราว่าก็เลยเอ้าเฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้ว่าก็เลยโทรใส่น้องธงน้องธงโทรหาป้านางแหน่เราบ่มีอันนั้นเจ้า
<chuckles> นั่น เทิงน้องเทิงน้องธงเทิงอันสาวหลาเด้
เออ
สาวเกษาอ้าวเขาว่าสิแหละก็มาหลายสายแท้เขาว่าสิแหละ
<laughs> เออดีแล้ว <chuckles> มีแต่กะ
โดย เทิงเก็บของขึ้นรถนำแหน่หั้นแหละรถไถให้เพิ่น ก็เลยมาก่อนบัดนี้
อืม
นั่นล่ะ
เออ จั่งใดก็ท่าพู้นล่ะติดตามไปเบิ่งนำกันว่าสิน้ำมันสิแห้งหรือสิค่อยเนาะป้าเนาะ
โดย <chuckles>
จั่งใดก็เทิงน้ำแล้วเพิ่นว่า
โดย
แต่หากสิเอาลงให้มันอันนั้นก่อนเพิ่นว่าเพิ่นรู้แล้วได้มาแถวนี้น่ะโอ้น้ำนี่ต้องเจาะลงลึกแบบว่าน้ำนี่11เมตรถึงน้ำแล้วเพิ่น
โดย ป้าสีนะเฮโอ้ยถูกบ่น้อวะถูกใจเพิ่นบ่น้อข้อยก็ว่าสิ
เจ้านี่น่ะบ่ต้องห่วงถ้าบ่มีน้ำ
บ่ความหมายว่า ทางพุ่นคือเจาะทางนั้นย้านว่าเจาะแล้วย้านมันเสียแรงเพิ่นหั้นนะ
โอ
นะความหมาย้ฮะข้อยชี้ให้ถูกบ่น้อหยังว่าย้านเสียใจเพิ่น
แล้วเพิ่ นว่าจั่งใดตอนเจ้าซี้น่ะจ๊ะ
เออเพิ่นก็ว่า มีเพิ่นก็ว่าซี้แหละนะ
เออเพิ่นว่าน่ะบ่
ข้อยว่าซี้แหละอันจุมักอัน นั้นมื้อวานนี้หั้นคือว่า เอาเหล็กอิหยังอันยามหมดเลยเด้เขาว่าบ่มีเขาว่า
เออ เออ
นั่นน่ะ
เราว่ามีเราว่าติ
เราว่ามี
ถ้าเบิ่งนี่เราเจาะนี่มีบ่มีก็ได้ถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
จั่งใดก็สิกะเกียมแนวกินแนวอยู่ก่อนผู้ซื้อมาเลยป้า
โดย
โธ่ไปติดตามถ้าไปเบิ่งนำกัน
<laughs> โดย
คลิปต่อไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะป้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวจั่งเอิ้นเพิ่นมากินข้าวกินน้ำ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันว่ามันสิมีน้ำแห้งหรือน้ำคอยแห้งบ่ของป้าบน
ก็แห้งอยู่เด้ อันยังเป็นน้ำเหลืองอยู่
โอ้น้ำเหลืองเด้เผื่อมันสิเบิดบ่แม่นง่ายเด้ป้าเอ้ย
โดย
เฮาบ่มีไฟเด้เฮาบ่ได้เป่า
อืม
เฮา
เฮาบ่ได้ไหลเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ไล่คันเฮามีไดแล้วเฮาซบไหลลงแล้วเฮา เปิดถิ้มนำมันก็เบิดไวอันนี้เฮาแรงเฮาสูบเอามันก็
ปล่อย โดย โอ
สิ้ช้าแหน่จักหน่อย ค่อยโยมไปเดี๋ยวก็เบิดเองดอกคือของเขาอัน น้องมวยเขาว่าพัดอยู่พู้นก็ยังใส่แล้วเด้
โอ้
มันก็สินานใสแหน่ดอกคือเฮาใช้ได เฮาสูบเอาเพิ่นเป่าให้เพิ่นก็บ่
น้ำงามอยู่เด้แม่นเนาะ
เพิ่
เห็นนั่นเฮือนน้องธงน้ำใสงาม
นก็บ่เป่าให้เบิดแล้วเผื่อมันสิเบิดมันก็ต้องนอนเฮาก็ค่อยสูบไปหั้นแหละ
โดย
เนาะไปจั่งใดก็ดีใจนำเด้อป้าเด้อนะ
อืม โด ยดีนะป้าไหนป้าดีผู้เดียว
ดีใจนำแล้วเฮาก็ได้ผู้แนวกินแนวอยู่
<laughs> ดีจนว่าร้องไห้
ดีจนร้องไห้เลย
โดย
อันนี้แหละบุญคุณผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม อืม โดย
คือทางแม่บุญทวีเฮ็ดแล้วเพิ่นก็อีตนเอ็นดูสงสารเจ้า
โดย
เพิ่นก็ให้ทางบ่ลีเฮ็ดสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังให้เพิ่นก็เลยว่าให้เฮานี่มาเจาะน้ำให้เจ้าว่าซั่นเนาะเพิ่นก็
โดย
ทางเฮาก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญทวีที่ว่ามอบเวียกมอบงานให้เฮาและเฮาก็ได้ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นให้เฮามาเล่นเวียกตัวนี้ให้เจ้าเนาะ
โดย โดย
ทางแม่บุญทวีอยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อเนาะทำธุรกิจการงานใดก็
โดย โดย โดยโดย
ขอให้แม่ราบรื่นหรือว่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่บุญทวีเด้อเนาะที่เมตตาสงสารป้านาง
สาธุโดยโดย
ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะป้าเนาะ
โดย โดย
โดย
ขอบคุณ
จั่งใดเฮา พ้อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ซะก่อน
โดย
พู้นแหละถ้าเบิ่งตอนมันแล้วมันทั่วสิค่อยหรือสิแห้งเนาะป้าเนาะ
โดย โดย
สำบายดีเด้อโดยี
โดยสบายด
คลิปนี้ก็พู้นแหละถ้าไปลุ้นนำกัน ว่าน้ำมันสิแห้งหรือสิค่อยสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อนะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณไปทาง FC ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ชาวบุญเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดี